สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับในคลิปนี้จะพาไปลงแกนเลดบอสเพโรโรซิล่าระดับ Insane นะครับ อันนี้จะเป็นเกราะเหลืองพื้นที่กลางแจ้งนะ ก็เริ่มกันเลยนะ ทีมแรกนะครับที่ใช้จะเป็นตามนี้ก็คือมันต้องลง 2 ทีมนะครับ ค่อนข้างจะเหมือนจะบังคับนะครับ เพราะว่าทีมเดียวไม่รอดนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาถึงผมจะรอให้โดนผลักก่อนนะ จากนั้นก็เปิดใช้ของอุยชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ลดคอร์สโนโนมิทิ้งเอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะรอ ลบ debuff นะครับนี่ ลบ debuff เลย8กับ9ยิง ก็ buff นะครับ นั้นวน skill นะครับลดคอร์สให้ อุยชุดว่ายน้ำเอาไว้แล้วเราก็ยิงอีกรอบ ผมวน skill นะครับ ลดคอร์สโนโนมิทิ้งไว้
ありがとうございます。
แล้วก็
ありがとう。逃がしませんよ。
เฮ้ สวยงาม
皆さんもよろしければ今回だけです。
ทีนี้ก็รอให้มันดูดเข้าไป
びっくりしました。
ตรงไหนโดนเยอะ อันนี้ก็ได้
逃がしませんよ。覚悟してくださいね。この通り。ありがとうございます。助かりました。お仕置きの時間ですよ。
ก็ ปรับทิ้งเอาไว้นะครับ อันนี้ผมวน skill ไปก่อนเลยนะ
逃がしませんよ。
ค่าคอร์ส อัดเลย นี้ ลบ debuff วน skill ไปด้วยในตัว ยิง
お仕置きの時間ですよ。
その気なら、うん、飲みますか。
ありがとうございます。
先生の頼みじゃなかったら。
びっくりしました。
มันจะวนได้อีกประมาณรอบหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมรอแล้วกัน จะได้อีกประมาณรอบหนึ่ง ให้มันผลัก เราออกมา
風紀委員会からの
เดี๋ยวผมลดความเร็วลงนะ
ありがとうございます。
เหลืออีกแค่8วิเอง
覚悟してください。
ต้องใส่แล้วนะเพราะมันไม่ทันแล้ว
お仕置きの時間です。弱点は完璧です。
อ่ะ อันนี้ก็โอเค เหลือ 19 หลอด ถือว่าทำได้ดีนะครับ โมมิแน่นอนนะ เดี๋ยวไปดูทีมที่2นะ ทีมที่2นะครับ damage หลักก็คือจะมีมิกะนะครับ แล้วก็จุนโกะ เริ่มเลย
もう行くの？
ลดคอร์สให้มิกะทิ้งเอาไว้เลยนะครับ
出発しますね。
ก็บัฟไว้
寒い。
ทีนี้รอให้ตัวเรืองแสงตรงกลางนะครับ มันเริ่มเดิน ก็ยิงนะครับ
だから。
ให้มันไปตายแล้วมันจะระเบิดโดนตัวอื่นด้วยนะ ก็อันนี้จุนโกะกวาดนะครับ
これはどうかな。
ลุงโฮ ใช้ skill เพื่อกาง barrier ให้ตัวเองเลย
おじさん、強くなったよ。
ก็
おかわりならたくさんありますよ。
ปั๊บก็ยิงตัวที่เหลือ
暑いから気をつけてね。
ここは私が守るから。移動しよ
ตัดเลยได้ไหม
う。ぶっ壊してやる。
เหลืออีก3หลอด2หลอดโอเค
気をつけてください。
ลดคอทิ้งเอาไว้
真心いっぱいですよ。
ก็ยิง
はい。
สักตัวหนึ่งอ่ะ
ここから先は進ませないよ。
นะ ก็เป็นอันจบนะครับ
もう安心していいよ。
27.3 ทำได้ดีแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีด้วยครับ